จับกัดผักโอ้ยนะรู้จะกัดผักเลยเลยในกัดผักโอ้ยคนจี
ตอนนู้นน่ะตอนยมรีนู่นอ่ะ ไปโยนก็จะอ่าตะเล็บ ตะเล็บมีให้ ถ้าหากคงทหารในจับไปตรีเวชา ตะเล็บ
เรียนบอกบ้าไม่เราตู้แน่ตู้ เกิดลงตู้ เกิดลงชงายมือเกิดลงตู้ อาจการดตลงอำทงกาได้ตีตีหาโดยน้อย เลยแต่เรียกมาโรงดู ไอ้ตัวข้าพวกพวกมันเตะได้พวกคน เตี้ยเตี้ยพวกน้องลวกประวัติคารุทาสโรแต่เจ๊ นุเตี้ยเตี้ยอายุว่าจ้างไอ้มือถ้าพวกเจอเงือบอาจพวกเล็บเนี่ยเว้ยคง เวลาก็ฟรีฟรีมาเลย ลูกคอมวย ลูกคอยขา รถ
โอ้ผมยอมมันฮอโซติเนาะ
ลูกคอบ้านมาโรย มันขารถเหาะ
ยี่ห้อเลย
โอ้ ติงประมาณโรยเลยลูกอ้อย ยิ่งเงี้ยติงหัวมาโรย ปัดตะปู ตะปูตะปูตัวอย่างนี้กันตึกเนื้อ เตี้ยตึกเนื้อว่าก็มีตะปอหมูเตี้ยตึกเนื้อออกเนี่ย
เสร็จสิ้นภารกิจนะครับก็จะมีกับกงกับแกล้ม นิดหน่อย เป็นแมวย่างนะครับแมวอบนะ ไม่ได้อะไร ต้ม ขาหมูมาดูว่า มีอะไรบ้างโอ้รุ่นจัดการเองเลย ต้องใช้ค้อนเลยนะ ไม่ใช่จะฟันได้ง่ายๆนะครับ
จนมวยนะ
วิธีการ สำหรับกลุ่มคนที่จะกลับบ้านก็จะกินข้าว ไปถมแอลกอฮอล์ก่อนนะครับเพื่อจะมีเป่า ระหว่างทางก็ สายระยองครับ กับสายโคราช
สายยาว
คนนี้อยู่บ้านนะเจ้าของหนู นี่ ก็จะให้มันถมแอลกอฮอล์ก่อนเผื่อเป่าไม่ขึ้น นะครับ
ไม่มีครับปาปาปารัสซี่ไม่มีค่ะ
ประมาณนี้นะครับ
เชฟได้ย่างใบตองมานะฮะ
ไอ้ไอ้นี่ก็
เราอยากรู้นะฮะด้านใน
จะเป็นเมนูว่าคือ
เมนูเด็ด
หนูใส่ข้างในนะ
ลุ้นนะ
ลุ้นลุ้น
หนูเอาเหรอ
เออ อันนี้สดี
ของแปลกๆที่สุด
กลายเป็นโปงสกรองไปแล้ว
น่ากิน โอ้ย
นั่นนี่
เอา
เครื่องในมัน
เนี่ยมันเนื้อมาผมผมไปกินหนูเนี่ยผมเหยียบระเบิดครับ ดังโพละเลย
ก็
หายใจหมดเลย
เมนูอะไรเนี่ยเมนูอะไร
เอาชิมชิมชิมเอา
signature ของวันนี้นะคะ
เครื่องในหนู
น่ารีบเจ๊งเดี๋ยวนะได้ตังมูลเลย
โอ้ยไม่กล้ากินแล้วนี่
เอาโทษนะ
เดี๋ยวทอดเพื่อนอยู่ครับ
เฮ้ย
อายุโควิดท้องทอนเต็มทองยืนหักโอ้โห โอเค อ่าอีกเมนูหนึ่งนะครับเทมากำลังทำอะไรเนี่ย ขาหนูนะครับต้มขาหนู
ทางอยู่อะไรของหมอนหมอน
นี่ผู้ช่วย จะไม่เทใส่หมดนะเพราะว่าจะกระเด็นนะน้ำเดือดแล้ว
ค่อยๆกระแสะกระแสะ
อืม
ทำตะลุวิทระบอกเจ๊ริจรี
ต้องใช้เวลาประมาณสักยี่สิบนาทีขึ้น นะ เมนูนี้เป็นไงชอบไหม
ชอบมาก
ไอ้ ก็ไม่เทให้หมดเนี่ยเทเศษอ่ะ เป็นเป็นน้ำซุปเนี่ย
มันคืออะไร
โอเค ฝั่งนี้ก็ แต่มันทำอะไรเนี่ย
ได้ที่แล้วครับ แหลกได้ที่แล้วต้องการแบบนี้
แต้มเนี่ยเป็นแชมป์ นักทำนักทำน้ำพริกเบอร์หนึ่งของตะจงมาแล้วนะส่งประกวดนะ
แต่ตอนนี้วางสากแล้ว อ๋อวางมือ วางสาก
ทำอะไรก็อร่อย แต่แปลกนะพ่อไม่ค่อยทำกับข้าวแต่ลูกนี่เก่งมากคนเนี้ย
ทำอะไรก็อร่อย
นี่ยืนยันจากพี่ชายนะครับ พี่ชายบอกว่า
พ่อทำเป็นอย่างเดียวผัดสุดเลย ผัดเผ็ด
อ่านี่ น้ำพริกสุดเตี๋ยวแล้วเสร็จแล้วครับ
ใส่ชูรสไหม
สุดเตี๋ยวของไอแตม
ใส่เลยอันนี้ใส่ทั้งหมดเลย
ใส่จังหวะนี้ใส่แล้ว
ใส่แล้วเลย
ใส่แล้วเขาผู้ขาดชูรสไม่ได้ครับคนนี้
พิธีกร
โอ้โหโอ้โหใจเย็นใจเย็น
เอออันนี้นะ
<laughs>
เฮ้ยอันนี้เองสิเอง
คนนี้ครับดูโอ้โห
เองนะจวดแจ๊
ดูชูรสเขา
น่าเน็ตยูอนุดาลงนี่ติดเลยนะเฮ้ยอนุที่ต่างหากไอ้ที่ต่างหาก
ที่ผมใหญ่
ว่ายูทูบเบอร์เยอะมากเลย
ใครว่ากินชูรสแล้วหัวจะไปนี่ไม่ไม่ใช่นะเดี๋ยวไม่ใช่ดูดิ
มันจะเพลง
ยังอยู่ นี่ดูดูคนไม่กินชูรสนะครับนี่นี่แกไม่กินชูรสนะ
ยังรออยู่เลยยัง ยังรออยู่เลย
ได้ถูกปามนี้ไปเมียหนักหมอไปเตี้ยหมอไปใจ
ก็ เข้าใจความรู้สึกนะครับ คนก็ยังไม่อยากกลับนะวันนี้ อยากขออีกวันหนึ่ง อืม
ชูรสนะครับ
โอ้
นี่ เสียนำกำลังทำ ซอยอะไรไอ้นี่เขาเรียกซอยจั่ว อ๋อซอยยิกยิก โอ้โหดู อ่ะมาดูไอ้ ต้มยำเสียมางนะเดือดพากเลย อันนี้ต้มต้มทีแสดนะครับเนี่ย ดูดูฐานนะครับฐานโอ้โหสุดยอดเลย ก็เตรียมเตรียมชิมนะครับเดี๋ยวก็มีคอมเมนต์ว่าอร่อยไม่อร่อยอีก เนี่ยทีมทีมชิมเนี่ยรสชาติแกชิมมาหลายที่แล้วแกวิ่งไปทุก หมู่บ้าน
ทำอะไร อร่อยๆเนี่ยให้ต้องให้ผมชิม
ชิมก่อน
ผ่านอยู่กับผมนี่แหละครับ
ผ่านไม่ผ่านถ้าบอกว่าตัวเองอร่อยแล้วถ้าคนนี้บอกว่า ไม่ผ่านไม่อร่อยคือไม่ผ่านนะ ไม่ผ่านไม่ผ่าน
เอาไก่มาแลกหนึ่งตัว
ไก่มาแลกถึงจะผ่าน
เอาหมดเลย
อ่าดูคนนี้ก็
เอาไปในตู้นี่ตู้นี่ต้อง
โอ้ย
ตดนะครับกินแล้วก็ตดนี่คือที่ว่าลมมันจะเดินดีกินแล้วตด
เมื่อกี้ เมื่อกี้เสียงอะไรครับเหมือนเหมือนตะปูเคลื่อนหรือเปล่าเมื่อกี้ ฮะ
อ๋อตะปูมันรวมเลย
ตะปู ดังปัดเลยนะ ก็
ก็จะรู้ยังไงนี่ดูสิ
นิดเดียวไม่ใส่ให้หมดเลย เออ
เนี่ยนี่ดูหลักเป็ด
หม้อยังใหญ่ แกจะใส่น้อยครับไม่ใส่เยอะครับใส่พอเป็นพิธีพอละ การปรุงแกเนี่ยสุดยอดแล้วไม่ไม่จำเป็นต้องมีผงนัวนะครับไม่ต้องมีชูรสนะครับ ตะมางเนี่ย
เสียชื่อโหลดแต่ใช้ไอ้
บรรยากาศตอนนี้วันที่สิบสี่เดือนสามพศสองพันห้าร้อยหกฮะ
ตอนนี้วันที่สิบสาม
เออสิบสามใช่ไหม อ่ะสิบสามครับ
สิบสาม
สิบสามเดือนสามหกห้านะครับตอนนี้ ตอนนี้เวลาก็ประมาณห้าโมงนะครับ ก็ใกล้ ใกล้จะได้กลับแล้วทีมระยองกับทีมโคราชนะครับโคราชก็วันนี้มาคนเดียวเลย ไม่ค่อยห่วงเท่าไหร่ว่า จะดึกไม่ดึกขับไหวอยู่แล้ว สำหรับคนกรุงเทพนะครับดอนเมืองก็
บอกว่าคนกรุงเทพ
พรุ่งนี้ใช่ไหม
มาคนเดียวครับ
นี่กลับ
พรุ่งนี้เช้า
คนเดียวไม่ห่วงไม่ห่วง
ไม่ห่วง
สำหรับคนอยู่ปอยเปตเป็นไงบ้างครับ โอเคแท่งโอเคครับ แท่ง
โควิดมาไว้ ใจ อาวรณ์ โควิดมาไว้ ใจ อาวรณ์ โค วิดมาไว้ ใจ อาวรณ์
เรื่องครบยังไง
นี่ไงโลกกับมันลิง
พี่น้องไม่เดินไปเสก
เจ้าคุณวิน
โอ้
พอจำบัด
โอ้เนาะ โอ้
ไปเดินกันลงแฟนเลย
โอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้
โอ้ยโอ้ย
เย้ โอ้ย
ไม่เพราะ
ชอบชอบใจ
ร้อยตั้งใจยังเหงือบ
พอแล้ว เอ้ย โอ้ยเท่า
กว่าเสียกว่าเสียไปหน่อย
โอ้สได้เจ้า
โอ้มิด
ในการรถเองก็ตัวทวดขโมย
รอยยิ้ม
โอ้
นี่เมียนเตรียม เตรียมครบเตรียมครบ
ไม่ไม่ขนาดขนาดแฟนยังรู้จัก
ไต้หวันนะ
ดูเอ้า
เมื่อก่อนเมื่อก่อนเกาหลี
เองบ้านจอเลย
ไม่ดังครับไอ้นี่เป็นของไต้หวัน
นกไม่ไม่ไปดูดังมากเลยดูอันนี้แล้วเป็นซีอยู่อันนี้เลย
วุฒาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง ภาลัง